สวัสดีครับผม สวัสดี FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงพาม่วนพี่น้อง เอามื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาตามแนวทางแม่บัวเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ งวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน เป็นจังใด งวดนี้จะเข้าหรือว่าจะหลุด ให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งทางช่องให้เป็นแนวทางครับผม ไปติดตามนำกันได้ครับผม เอาครับผม เอา สวัสดีครับผม สวัสดีแม่บัวครับ
สวัสดีค่ะ เป็นจังได๋ สรุปว่าซั่นได้คือ
<laughs> เอา ให้เป็นแนวทางเนาะแม่เนาะ เป็นแนวทางให้พิจารณาเบิ่ง
ให้พิจารณาเบิ่งกะ โอ้ย ขอโทษหลายๆ เด้อ เอฟซีเอ้ย แม่บัวก็ล้มคือกันนั่นล่ะ
มันมีเข้ามีหลุดเนาะแม่เนาะ
มีเข้ามีหลุดก็จักสิว่าจังใดล่ะ
งวด
ก็อยากให้ลูกให้หลานได้เนาะ
งวดเพิ่นให้คักๆ คันบ่พากันเอา ธรรมดาละแม่ มันมีเข้ามีหลุดตัวเลขเนาะ ไม่มีใครรู้เด้อพี่น้องเด้อ ให้เป็นแนวทาง ให้ไป
ก็วาดว่าแหละเนาะ บ่มีผู้ใดฮู้ว่ามันสิออกตัวใดนั่นล่ะ ก็หวังว่ามันสิถืกกันก็บ่ถืก โอ้ย
ไม่เป็นไร งวด ใครที่ตามแม่บัวก็เป็นกำลังแรงใจให้แม่บัวพร้อมเด้อครับเด้อ เนาะ แล้วสว่ากันทางช่องก็นำเสนอให้เป็นแนวทางคือกัน แม่บัวเพิ่นก็ อุ้ย ผู้ใดอยาก
ลูกหลานๆ เอฟซีก็โทรมาให้กำลังใจอยู่ ว่าซั่นกับ เขาก็ว่า สู้แม่สู้ ว่าซั่นเด้ สู้ซั่น
เออ เพราะว่ามันไม่ใช่ว่ามันจะถูกทุกงวดนะแม่เนาะ
จ้า แม่น งวด แนวมันเป็นเลขความฝันเนาะ มันเลขคำนวณ แต่เลขคำนวณก็ยังหลุดอยู่
เลขหยังก็ซ่างแม่ หลุดได้คือกัน สิเลขส่งก็คือกัน บ่ใช่ว่าจะแม่นเสมอไป เลขความฝันดีแล้ว เพราะว่ามันน้อยโต
แม่นอยู่ งวดนี้ก็ได้สามโตหนึ่งดอก
โอ้ งวดนี้ก็ฝันแล้วบ่แม่
ฝันแล้วเด้
โอ้ ฝันต่องวดคือเก่าบ่แม่
ฝันต่องวดคือเก่า
โอ้ เพิ่นจะเป็นลักษณะนี้ตลอดแม่นบ่แม่ คันเลขออกเพิ่นจะมาฝันตลอดเลย
แม่น คันเพิ่นบ่ให้ก็คือบ่ฝันเห็นเพิ่นดอก แต่ว่างวดนี้ก็ยังฝันเห็นเพิ่นอยู่ เพิ่นก็มาเว้าตัวเลข คือส่งงวดนี้คือจังส่งคืออยู่
เออ เป็นจังได๋ที่ว่าซั่นน่ะ
บัดสิว่าก็สิว่าคือซุงวดเนาะ ยายบัว
<laughs> เอา สำหรับคนที่ตามเท่านั้น คนไม่ตามก็ผ่าน หรือว่ารับชมเป็นความบันเทิงก็ได้พี่น้องเนาะแม่
นี่สิเว้าความฝันเด้อบัดนี้
ครับผม
อันเป็นจังซี่ วังมื้อเพิ่นนั่นบวชชีพราหมณ์หลายๆ นั่น
มื้องานบุญ
ไปนั่งอยู่ใต้ฮ่มโพธิ์ อันนี้นั่งแบมืออยู่ นั่งแบมือเบิ่งลายมือเจ้าของ ใบโพธิ์ละปลิวแว่นแว่นแว่นลงมา ใบน้อยๆ ลงมาตกใส่กลางมือปั๊บโลด
เอ้า
บัดนี้เห็นเลข 72 ก็เอาใส่กระเป๋าไว้ บัดนี้ที่นี่ก็แล้วไป ก็บ่ได้คิดหยังดอก
ครับผม
ก็บ่ได้บอกหมู่บอกไผดอก บัดที่นี่ บัดนี้มานอนเมื่อคืนนี่ เมื่อคืนนี่ฝัน
โอ้
ฝันเพิ่น บัดนี้เพิ่นละมา เพิ่นละมา เพิ่นว่าได้แล้วได้เลขว่าซั่น เอาได้อยู่ไสอีพ่อว่าซั่นว่า ได้อยู่ไสอีพ่อว่าซั่น เอ้า แต่สิโยนให้นั่นเด้ เพิ่นว่า เลขเท่าใดล่ะพ่อ 72 นั่นเด้ เพิ่นว่าจั่งซี้
เอ้า มันก็
เพิ่น
บังเอิญ
เว้าแล้วเพิ่นก็ไป
โอ้
คันออกจากปากเพิ่นนี่
เนาะ
คืออยู่งวดใดงวดนั้นหลุดออก คันหลุดออกจากปากเพิ่นนี่ คันบ่ออกตัวเคียงก็ออกตัวตรง
เออ แม่น 2 ก กับ 26 กันเด้ เพราะซั่น แม่นบ่แม่
แม่น งวดนี้เพิ่นก็ว่า 27 นั่นเด้ ว่าซั่น เพิ่นว่าจั่งซี้
โอ้ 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 งวด 2 ก ก็ว่าก็ 26 กันเด้ พี่น้อง ก็ออกตรงๆ นี่เนาะแม่เนาะ
แม่น งวดนี้เพิ่นก็ว่า ให้เราได้เลขนั่นแหละ ให้อยู่ไสพ่อนั่นน่ะ เอาก็ 27 นั่นเด้ เพิ่นว่าจั่งซี้
โอ้ อ้าวโธ่
เพิ่นเว้าแล้วเพิ่นก็ไป เสื้อก็บ่นุ่ง นุ่งโจงกระเบนคือเก่านั่นล่ะ ผู้เก่านั่นล่ะ
ผู้เก่าผู้เดิม
บัดทีนี้ก็ตีเอา ตีเอา เอา ส่วนมากมันสิออกตัวกลับที่เพิ่นบอก ก็เลยมักว่ามันเป็นตัวกลับ ก็เลยเอา 71 72 73 เท่านั้นล่ะ
ขึ้นแต้มลงแต้ม
แม่น บัดเลขสามตัวนั่น เอา 671 672
โอ้ 671 6
เพราะว่ามัก เพราะว่าไอ้บนของน้องออกมาแล้ว หลักร้อยบ่ถือ บ่ค่อยผิดปานใด หลักร้อยนี่ พอแล้วก็ได้ศูนย์ เขาก็ว่าดับศูนย์มัน อ๋อ ก็เอาศูนย์ใส่อยู่ มางวดนี้ได้เลขหกหลักร้อยน่ะ
โอ้ ก็คือเลขฝันปะทะเลขสูตรเต้นนี่
แม่น เพราะว่าเลขหลักร้อยแม่บัวบ่ค่อยหลุดปานใดเด้ บ่ค่อยหลุด
โอ้
เข้ามาเรื่อยอยู่ มันเป็นสูตรโบราณ
ถือว่าแม่นเลย สำหรับเฉพาะหลักร้อยแม่นบ่แม่
แม่น
โอ้
แต่ว่าก็บ่ฮู้ว่าเอาเข้าใส่กันจังซี่มันสิออกบ่เท่านั้นล่ะ พิจารณาเอาเบิ่งนะลูกเอ้ย
แม่ขึ้นแต้มลงแต้มก็คือ 71
แม่น
โอ้
71 72 73
เอา 71 72 73 แต่ว่าตัวที่เพิ่นบอกแท้ๆ ก็ 27
แม่น ก็เอาเลข 6 ไปใส่หลักร้อย
ครับ
ได้ 6 ตัวเดียวเลย งวดก่อนก็ได้ 0 ตัวเดียว
โอ้ หรือว่าผู้ใดบ่มัก อยากมักแต่หลักร้อยนี่ก็ตามสบาย
จ้า ผู้ใดมักตัวใดก็เอาใส่ลองเบิ่ง
ครับผม
ถ้าผู้ใดเสี่ยงเลขเป็นเด้อ ถ้าผู้ใดเสี่ยงเลขเป็นแล้วก็เสี่ยงแล้วก็โทรมาบอกแม่บัวนำแน่เด้อ
เออ เอาเลขที่แม่ให้มื้อนี้เนี่ย เอาไป ได้ยินคลิป
เอาไปเสี่ยง
ได้ยินคลิป
ผู้ใดเสี่ยงเก่งนะ ผู้ใดเสี่ยงเป็นนะ
เออ
อันนี่อันผู้หนึ่งอยู่ มันโทรมาบอกว่าเลขแม่บัวงวดนี้บ่เข้าดอก เสี่ยงเบิ่งว่าซั่นว่า
โอ้
เสี่ยงเบิ่งอีกแน่เด้อจ้า
ผู้ใดแม่นติ
แม่น เสี่ยงเบิ่งอีกแน่ เสี่ยงเบิ่งอีกแน่เด้อจ้า
เออ ว่ามันสิเข้าบ่เข้าติงวดนี้ติ
แม่น สิได้โค้งสุดท้ายสิได้บอกเอฟซีเฮา ถ้าว่าเข้าก็ห้วยเข้าแล้วว่าซั่นก็บ่ได้ว่า
ผู้เพิ่นแม่น ผู้เพิ่นแม่น โอ้ เพิ่นว่า อันว่าหั่นเพิ่นเสี่ยง เพิ่นว่าเลขบ่เข้าติ
แม่น เพิ่นเสี่ยง เพิ่นว่าแม่เอ้ย เลขเฮาบ่เข้าดอกว่าซั่น
โอ้
แต่ว่าก็จื่อเบอร์โทรเพิ่นบ่ได้เนาะ หลายคนโทรมาเนาะ
ครับผม เอาฝากไปถึงคุณแม่ผู้เพิ่นอาจจะเสี่ยงแม่นให้เอฟซี เพราะว่าเพิ่นก็เป็นเอฟซีแม่บัวคือกัน
จ้า
ให้เพิ่นเอาเลขตัวนี้ไปเสี่ยงลองเบิ่งดู
จ้า
คันแม่นก็อย่าลืมบอกกัน จะได้บอกเอฟซีเนาะแม่เนาะ
จ้า
จะได้บอกเอฟซีว่าผู้เพิ่นฝันแม่น ผู้เพิ่นเสี่ยงแม่นน่ะ แม่นคักแล้ว ก็จะได้เน้นย้ำให้
ฝากความแน่ ฝากความแน่
ครับ
พ่อใหญ่ฟ้าปีน ข้อยคิดฮอดเจ้าเด้อ
<laughs> โอ้ <laughs> เอา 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 โอ้ย เออ ครับผม เดี๋ยวจะ <laughs> เพิ่นเบิ่งอยู่แม่ เพิ่นเบิ่งอยู่ดอก <laughs> เออ เพิ่นก็แซวแอดมินอยู่งวดว่าหั่นก็ โอ้ย ไป เออ มันก็ธรรมดาเนาะ เออ
เอา เฮาช่องเดียวกัน เฮาก็เว้าหากัน
เออ เออ บ่เป็นหยังครับผม บ่เป็นหยัง เฮาให้เป็นแนวทาง อาศัยคือกันและกัน เพราะว่าคันเลขตรงกันแฮงสิดีคักนี่แม่
ไม่ คันเลขตรงกันนี่ฟาดบึ้มเลยแหละ
นั่นแหละแฮงสิดี เพราะว่ามันเป็นผลประโยชน์ของเอฟซีที่ผู้ติดตาม
แม่น
จะได้มีโชคมีหมานนำกัน
แม่น
โอ้ แต่ว่าใบอันนั้นก็บังเอิญ 27 ที่แม่ ใบที่หล่นลงมาใส่ฝ่ามือเพิ่นก็ได้
แม่น เลข 27 72 ชัดชัด
โอ้
เป้ากำรวยใส่กระเป๋าไว้
เออ
บัดมานอนยามคืนเพิ่นหันว่า เพิ่นก็เว้า เพิ่นก็ว่า ก็ให้แล้วนั่นเด้ เพิ่นว่าจั่งซี้
เออ
72 หั่นเด้ เพิ่นว่า
โอ้
พอแล้วเพิ่นก็ไป บ่เว้าหยังหลายความเลย
โอ้ ถือว่าหลุดปากเพิ่นเดี๋ยวนี้เนาะแม่เนาะ
แม่น ออกจากปากเพิ่นนี่ คืออยู่เด้ ถ้างวดใดบ่ออกจากปากเพิ่นนี่ ก็บ่ค่อยมั่นใจปานใด แต่ว่าก็ เพิ่นก็ว่ามาจังซั่นเนาะ ก็ไปจังซั่นล่ะ
ครับผม
มันก็เป็นแนวทางเนาะ ถ้าคันเฮาบ่เอาแล้วพัดอวยออกเฮ็ดจังได๋
ได้ เสียดายนำกดเนาะแม่เนาะ
เสียดาย โอ้ย สะลือสะลืออยู่
เอาที่แน่ๆก็ 7227 เนาะแม่เนาะ
แม่น
7227 เด้อพี่น้อง แล้วก็แม่บัวเพิ่นเอาสูตรเด่นของเพิ่นมาใส่คือหลักร้อย ก็คือติด 6 ไว้ ก็คือ
ถ้าผู้ใดบ่มักก็เอาตัวอื่นใส่โลด อันนี้แบบจังซี่เนี่ยมันมักไผมักมันดอก
โอ้ ครับ เอาตามนั้นนะแม่เนาะ ขอบคุณหลายๆ ครับ
จ้า จ้า ขอให้เอฟซีทุกคนโชคดีด้วยจ้า
เอาครับผม
จ้า สวัสดีค่ะ
เอาพี่น้อง ตามนั้นเด้อพี่น้อง 7227 อย่าลืมเนาะ แต่ที่เพิ่นหลุดปากมากก็คือ 7227 พี่น้อง ไปกลับด้วย บนล่างด้วยก็ดีเนาะ แต่ถ้าอยากได้สามตัว คุณแม่บัวเพิ่นจับหลัก 6 เป็นหลักร้อยมาใส่ เด้อพี่น้องเด้อ เอาเสี่ยงเบิ่ง เอาไปเสี่ยงเบิ่ง ผู้ใดมักเสี่ยง คันเสี่ยงฝันดีฝันหยังกะติดต่อเข้ามาเนาะ ก็จะได้บอกเอฟซีเพิ่นให้มีโชคมีหมานนำกัน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ เฮงๆ ปังๆ ครับ